มันมี ban list ใหม่นะครับของโหมด Cross Craft นะครับ Order Shift อันนี้นะครับ ซึ่งเพิ่งออกวันนี้เลยนะครับ วันที่ 12 ธันวา 66 นะครับเขาก็บอกล่วงหน้าแล้วแหละว่าวันนี้มันจะมี ban list นะครับ ซึ่งการ์ดที่โดนนะครับ ก็มีทั้งหมด 4 ใบนะครับ การ์ดทั้ง 4 ใบเนี่ยก็ถูก limit เหลือใส่ได้ใน deck เนี่ยใส่ได้แค่ใบเดียวนะครับ ไม่มีการ์ดที่ถูกแบนแบบห้ามใส่เลยนะครับ ไม่มีการ์ด 4 ใบนี้ถูก limit ใส่ได้แค่ใบเดียวหมดเลยนะครับ ใบแรกนะครับก็คือนี่นะครับเอียนะครับก็ใส่ได้ใบเดียวนะครับ เอียเนี่ยก็เล่นใน deck Spell Boost Bullet Light นะครับ ใบที่2นะครับ Argente นะครับใบนี้ก็เล่นใน deck Discard Dragon นะครับ ซึ่งก็จะเอาไปผสมกับอย่างอื่นที่ Discard ได้มากมายหลายแหลกนะครับ ใบที่3นะครับไลเอลนะครับ ใบนี้นี่เล่นเล่นใน deck Return ไลเอลนะครับ ก็คือเป็นการเอา deck เอลเนี่ยเอาการ์ดเอลเนี่ยที่มันยกได้เนี่ยครับมาเล่นกับไลเอล Puppet นะครับ ซึ่งเป็นตัว storm 2 damage ครับผมไล่ศูนย์ครับผมซึ่งก็ยกกันมันเลยครับแล้วก็ใบสุดท้ายครับ Synthetic Eden ครับ ซึ่งก็เล่นในหลาย ๆ deck เลยครับผมเป็นการ์ด Portal Craft นะครับ เป็นการ์ดที่ใส่ได้หลาย deck มากใน Cross Craft อันนี้ครับผมแล้วก็สำหรับความรู้สึกของผมต่อ ban list นี้นะครับ ก่อนอื่นครับ เอียครับ ผมแอบรู้สึกว่าเอียเนี่ย มันโกงขนาดนั้นเลยเหรอ คือใช่ deck Bullet Light Spell Boost เนี่ย ถ้า high roll เนี่ยมันเก่งมากเลย แต่ว่าถ้าไม่ high roll เนี่ย ผมว่าค่อนข้างจะเป็น deck ที่ไม่รู้สิ ไม่ได้ power สูงขนาดนั้น ไม่ได้เก่งขนาดนั้นครับผม มันจะเก่งก็ต่อเมื่อ high roll เท่านั้น ผมแอบรู้สึกว่าใน 4 ใบที่ออก Restrict มาเนี่ย เอี้ยเนี่ยแหละที่เป็นใบที่คิดว่าไม่น่าโดนมากที่สุด <laughs> ครับผม คือไม่แบนเอี้ยก็ไม่ว่าอะไรเลยครับผมแต่ก็โดนไปนะครับ ใส่ได้แค่ deck ละใบครับผมก็ไม่รู้ก็ตามนั้นละกัน ใบต่อมาครับอาร์เจนเต้ครับ อันนี้แอบสะใจเล็กน้อยครับผม เพราะว่าถ้าดูคลิปล่าสุดของผมก็จะเห็นว่าผมเบื่อมากกับ Discard Dragon นะครับ เออ คือแบบโอ้เอะอะไรก็เล่นแต่ Discard เพราะฉะนั้นเออโดนๆไปเถอะ <laughs> น่าเกลียดเหลือเกินนะครับ ไม่เล่นอย่างอื่นกันเลย ครับผมแล้วคนเล่นกันเยอะจริง ๆ ครับผมก็ตามนั้นครับโดนไป <laughs> ครับผมใส่ได้ใบเดียวครับผมแอบรู้สึกว่าถึงจะใส่ได้ใบเดียว แต่คนก็อาจจะยังเล่นกันอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่เก่งเท่าเดิมจะไม่เยอะเท่าเดิมก็ตามครับผมใบต่อไปครับไลเอลใบนี้เนี่ยแอบรู้สึกนะว่าอาจจะโดนน้อยไปด้วยซ้ำครับ เพราะอะไรครับใน deck Return ไลเอลเนี่ย จะมีใบหนึ่งที่สามารถ tutor ไลเอลได้ก็คือเฟรย่านะครับ ซึ่งถึงแม้ว่าจะลด limit ให้ไลเอลใส่ได้ใบเดียวเนี่ย ก็ยังสามารถที่จะ เอาเฟรย่ามา tutor ไลเอลได้อยู่ดีครับผม แล้วก็ เหมือนใบเดียวก็เสียวได้อะพูดจริงๆ ครับผมก็ ถึงมีไลเอลใบเดียวก็คนก็ยก puppet ไลเอล puppet ได้ เรื่อยๆอยู่ดีครับผม ซึ่งก็นะไม่รู้ว่าโดนน้อยไปหรือเปล่า นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร <laughs> ก็ลองดูแล้วกันครับผม ผมแอบรู้สึกว่าคือ power ของ deck มันลดลงจริงครับ แต่ก็แอบรู้สึกว่าเอ๊ะมันจะยังโกงอยู่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน Synthetic Eden ก็ บางคนงงว่าเอ๊ะทำไมใบนี้ถึงโดน แต่ผมก็แอบรู้สึกว่าเออ คือโดนก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นการ์ดที่ใส่หลาย deck มากนะครับใน Cross Craft มันเป็นการ์ดที่ power มันสูงจริง ๆ ครับผมมันได้ทั้งทำ damage และ heal แล้วก็เอฟเฟกจั่วแล้วลด cost ของมันเนี่ยโอ้มันใช้ combo โหดๆได้หลายอย่างมากครับผมเพราะฉะนั้นก็เออผมก็แอบรู้สึกว่าเออ limit ไปก็ได้ครับผม ก็ ถามว่าพอใจไหมกับ banlist นี้ก็พอใจ ในระดับหนึ่งครับผมมีขัดใจนิดๆแต่ก็ไม่เป็นไร Cross Craft มันเป็นโหมดที่ไม่ซีเรียสอะไรมากอยู่แล้ว แล้วอีกครึ่งเดือนเดี๋ยวมันก็ไปแล้วครับผมเพราะฉะนั้นก็ผมก็คิดว่าก็พอโอเคครับกับ banlist ครั้งนี้ครับผม